วันนี้ท้องฟ้าน่ากลัวมาก คืนนี้ฝนต้องตกหนักอีกแน่เลยอ่ะดูดิ เมื่อวานนี้ฝนตกตลอดเลย ทุกชั่วโมง อุ้ยมันคือท้องฟ้าบนบ้านเราพี่เจ เมื่อคืนฝนก็ตกแล้วนะ ตกแบบทุกๆชั่วโมงเลย เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด แล้ววันนี้มีโอกาสได้ตกอีกนะเนี่ย เราออกมารับลมนะ เรากลัวฝนทุกวัน ทุกเย็นนะจ๊ะ จะออกมารับลมทุกวันเลย แล้วท้องฟ้าเป็นแบบนี้เสี่ยงมากกับการนั่งแว้นของเรา มันมองไม่ค่อยเห็นนะ จะต้องไปทางโน้นมันจะเห็นใกล้กว่า โห พอเลี้ยวรถมาทางนี้นะ ก็แบบ ท้องฟ้ายังกับเขาเรียกอะไรอะ ดำปื๊ดปื๋อเลยอะ มีโอกาสที่ฝนจะตกแล้วเนี่ย ดู มันแบบเป็นวงกว้างเลยนะ ดูสิ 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 เพื่อนๆ ดู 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 น่ากลัวมาก
ก้อนเดียวนั่นแหละ
คืนนี้แน่นอน ใช่
ก้อนเดียวกันนั่นแหละ
แสดงว่าเราขับมาเมื่อกี้ถนนอยู่ทางโน้นเนาะ เนี่ย
ตรงนั้นมันตกตรงนั้นแหละ
เมื่อกี้เรามาเส้นเมื่อกี้
ตกหรือเปล่าตรงนั้นเห็นไหมน่ะ
อ๋อ ประตูสี่เหรอ
เห็นไหม
โอ้แต่ตก ยามเย็นนะคะ ของเราก็เสี่ยงตลอดนะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน ลมเย็นมาก
มีประตูอะไรบอกบอก
อากาศนะคะ ถือว่า เย็นสบายมากเลย แล้วก็มีความชื้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่หนาว
ตรงนี้ประตูอะไรบอก
ชอบอากาศแบบนี้ อะไรนะจ๊ะ
เส้นทางประตูอะไรบอก
อ๋อ อันนี้เราจะมาถึงประตูสองของมทสมหาลัยสุรนารีนะ ตรงข้างหน้าเป็นประตูสอง แต่เราจะไม่เข้าไป เราจะเลี้ยวกลับ เรามาแบบเออชมบรรยากาศยามเย็นแค่นั้นแหละ แล้วก็เจอก้อนเมฆก้อนนี้เลย
ทางเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาล
โอเคนะคะเพื่อนๆนะ ทุกวันเราก็จะมา relax ยามเย็น ถ้าว่างนะ ถ้ามีลูกค้าเราก็จะไม่มานะคะ ดูหน้าช่างก่อน ช่าง ช่างก็จะมัดผมนะคะกันผมยุ่ง โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อย เอาน้อย ตอนนี้ฝนตกแล้วอ่ะพี่เจ
ไม่อยู่หรอกไม่อยู่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ทันจนได้ หึ ฝนตกแล้ว โอ้ยใส่หมวก เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ต้องใส่เสื้อกันฝนหรือเปล่า
ต้อง
เนี่ย แว้นของเราก็ลำบากอย่างนี้แหละ ดู ดีนะไม่ไปต่อข้างหน้าเนาะ
อย่าอย่าบังบังทาง
<laughs>
บอกว่ามองไม่เห็นทาง
โอ้ยฝนตกดูดิดูดิดูดิ โอ้ยตายแล้ว แว้นขวา <laughs> หมวก หมวกก็จะหล่นโอ้ยลำบากจริงๆหมวกจะปลิวไหมเนี่ย โอ้ โอเคโอ้ให้อดเลยวันนี้ว่าจะพาไปดู กระเพาะปลาเจ้าหนึ่งอยู่หน้าประตูสี่อร่อยมากราคาพิเศษสี่เอ้ยราคาธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบบาท วันหลังนะจ๊ะจะพาไปดูนะเจ้าเนี้ยถ้าใครไปไปชิมได้เลยนะอร่อยมากไม่ผิดหวังจริงวันนี้ฝนตกก่อนดูสิ เสียดายเนาะวันหลังนะเดี๋ยวพาไปกินนะบาย